ภาษาอังกฤษอยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปกับ VOCAB Journey
Hello everyone, welcome to VOCAB Journey กับผม Teacher Greg และ Teacher Chris โอ้โห ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่ปลอดภัย ทุกคนต้องปรับวิถีชีวิตแบบ New Normal รายการของเรา VOCAB Journey ก็ปรับเปลี่ยนเช่นกันครับ เราจะใช้รูปแบบ Hybrid มาผสมกันครับ ให้ Teacher Chris เป็นคนพาเราไปเที่ยว แล้ว Teacher Greg และน้องๆ จะอยู่บ้านอย่างปลอดภัย แต่เราจะไปเที่ยวไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน Teacher Chris น่าจะพร้อมแล้ว Hey Teacher Chris
โอ้ <laughs> สวัสดีครับ Teacher Greg Hello ตอนนี้ Teacher Chris ก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็เสียงดนตรีนะครับ เห็นงานศิลปะรอบๆผมไหมครับ ที่นี่คือ Creative Space
ว้าว โอ้โห มันสวยมากจริงๆนะครับ Teacher Greg เป็นคนที่ชอบศิลปะ วันนี้เราจะวาดรูปแล้วจะลงมือทำด้วย แต่ถ้าสองคนมีแต่ครู ไม่สนุกเลย เราต้องมีผู้ช่วย ขอเสียงต้อนรับน้องๆสองคนของเราครับ สวัสดีครับ Hello
Hello, Teacher Greg.
Hey
Hello, my name is Tanyaporn Jason. My nickname is Nene. I'm ten years old. I'm from Prachaniwit School. I love art. If it is art, I will do it best as I can.
ว้าววิชอบมากนะครับ ชื่นใจเลย I will do the best that I can สู้สู้ แล้วเราจะมีน้องเก้าเก้าด้วยครับ
Hi, my name is Saha Kiripong. Can call me Gao Gao. I'm nine years old. I'm studying in Bangkok Christian College. I'm in grade four.
Excellent. Welcome เนเน่ and เก้าเก้าอ้าวเมื่อกี้นะครับ Teacher Chris พูดว่า creative space เราจะดูคำแรกก่อนครับ creative creative ก็คือสร้างสรรค์หรือคิดนอกกรอบ แล้วสำหรับคำว่า space แปลได้หลายอย่างนะฮะเช่น อวกาศ แต่ไม่เกี่ยวนะ space ก็คือสถานที่หรือพื้นที่ creative space แน่นอนว่าที่นี่เราจะวาดภาพหรือเราจะลงสีเราจะมีกิจกรรมศิลปะแน่ๆครับ น้องเนเน่มีประสบการณ์อะไรบ้างกับศิลปะ
จะวาดรูปบ้างไม่ก็ระบายสีบ้างอะค่ะ
โอเค Teacher Greg เองก็ชอบวาดรูปนะครับ จะใช้นิ้ว เช่น circle triangle จะให้น้องเนเน่ยกนิ้วแล้ววาดภาพให้ดูได้ไหมครับ โอเค draw a circle น้องเก้าเก้าเล่นด้วยครับ
ยกนิ้ว
draw a circle ปิ้ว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  อ่า draw a flower ดอกไม้
Flower.
Good. Draw an elephant ช้าง Dun, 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 dun.
Oh my god.
โอ้ โอเค ดีแล้วนะครับอ่าแสดงว่าเด็กๆก็มีความสามารถวาดเป็นด้วย น้องเก้าเก้าชอบศิลปะหรือเปล่าครับ
ผมก็ชอบศิลปะครับ เพราะว่าศิลปะมันสนุกดี แล้วได้ฝึกสมาธิด้วยครับ
ใช่แล้วนะครับ เวลาวาดภาพเราจะมีสมาธิมากขึ้น เครียดก็วาดภาพสนุกดี เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Teacher Chris จะพาเราไปทำอะไร
วันนี้เราจะมาเวิร์กช็อปทำของตกแต่งบ้านง่ายๆทำจากวัสดุธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้น Teacher Chris จะไปเตรียมของก่อนนะครับ
อ๋อ Teacher Chris ใช้คำว่า workshop workshop น้องๆ รู้หรือไม่คำนี้แปลว่าอะไรครับ
ทำงานศิลปะเหรอคะ
อ่า ก็ได้ workshop ถ้าเราแปลจริงๆ ก็คืออบรมหรือการเรียนรู้ แต่มันต่างกันกับ classroom นิดหนึ่ง classroom เราจะนั่งนิ่งๆ ฟังและเขียน แต่ถ้าเป็น workshop เราจะลงมือทำด้วย วันนี้ Teacher Chris และ Teacher Ray ก็เตรียมมาให้นะครับ ดี ไอ วาย workshop ดี ไอ วาย ย่อจาก do it yourself หรือเราจะทำเองที่บ้าน Teacher Chris, what are we doing today?
โอเคนะครับ ก่อนที่จะมา ดี ไอ วาย กัน เรามาดูวัตถุดิบจากธรรมชาติที่เราเอามาทำสีได้นะครับ จะถามว่าวัตถุดิบพวกนี้น้องๆรู้จักไหมพวกนี้
รู้จักค่ะ
ทีนี้เรามาทายกันว่าวัตถุดิบแต่ละชนิด มันจะให้สีอะไรได้ โอเค เริ่มจากตรงนี้นะครับ อันนี้คือดอกอัญชันนะครับ คิดว่าดอกอัญชันจะให้สีอะไรครับ
Blue.
Blue and dark blue.
Teacher Greg, I think purple สีม่วงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ blue or purple hmm แล้วดอกอัญชันคำนี้มันแปลกมาก เนเน่เก้าเก้ารู้ไหม ภาษาอังกฤษเรียกว่า butterfly pea flower ชื่อมันยาวมาก มันเกี่ยวอะไร butterfly ผีเสื้อ pea ถั่วเขียวฮะ what คิดได้ยังไงทำไมถึงเรียก butterfly pea flower นี่แหละครับ ดอกอัญชัน
Be like the wing of butterfly.
Yes เน่เน่ถูกต้องครับ ดอกไม้ก็เหมือนปีกผีเสื้อ แล้วคำว่าผีถั่วเขียว อยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย
ตอนที่มันยังยังไม่ออกดอกครับ ยังอ่อนอยู่ครับ
โอเค โอเค ถูกต้องครับ มาดูกันว่าวัตถุดิบต่อไปนี้ มันจะออกสีอะไรครับ
ประมาณนี้สีม่วงเนาะ
Oh, got it.
เออเย้ ได้หนึ่งคะแนน
เรามีดอกกระเจี๊ยบนะครับ ให้สีอะไรครับ
Hmm, I think it's red.
Uh, I think it's pink.
Pink red โอ้ teacher ก็เลือกไม่ได้ I think it's red and pink ผสมกัน
ถูกต้องนะครับ สีแดง
Oh,
Red.
red แล้วคำนี้นะครับ กระเจี๊ยบ ซึ่งเป็นดอก เราจะเรียกว่า roselle rose คิดถึงอะไรครับ rose
ดอกกุหลาบค่ะ
ปกติดอกกุหลาบมันจะออกสีอะไรครับ
แดง
สีแดง นั่นแหละ จะเรียกว่า roselle
ทีนี้เรามีใบเตยครับผมคิดว่าให้สีอะไรครับ
Green. I think
Green.
โอ้
It's green.
easy
so. Very green.
uh, one hundred percent green green green
ยังไงก็ต้องเป็นสีเขียวนะครับผม
ภาษาอังกฤษว่า pandan pandan ก็คือใบเตย
Pandy.
Pandan.
อันสุดท้ายนะครับขมิ้นขมิ้นคิดว่าให้สีอะไรครับ
One hundred percent is yellow.
Yes, it's one hundred percent is yellow.
I think a little orange. Let's see.
That's true.
Woohoo! Yellow. อ่าขมิ้นภาษาอังกฤษว่า turmeric น้องๆ พูดตามครับ turmeric
Turmeric.
Turmeric.
เก่งมาก
เรารู้สีที่มาจากธรรมชาติแล้ว ที่นี้เรานำไปทำศิลปะที่มีชิ้นเดียวบนโลกนะครับ เพราะว่าเราจะทำศิลปะเองนะครับ โดยการทาสีโคมไฟและกังหันนะครับผม
Wow.
Mission ของเราวันนี้เราจะทำโคมไฟอ่าคำนี้ครับ โคมไฟ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรดีครับ
Lamp.
หรืออีกคำหนึ่งก็คือ lantern อ่าก็แล้วแต่ lamp
Lantern.
หรือ lantern และอีกคำหนึ่งนะครับ ที่เราต้องรู้วันนี้ก็คือ กังหันลม ที่หมุนหมุนหมุน เรียกว่ายังไงครับ
Windmill. Windmill.
Yes เน่เน่ correct windmill อ่า wind ก็คือลม mill มันจะหมุนหมุน เก่งมาก
น้องๆ เอาของที่เราส่งไปให้ที่บ้านเตรียมทำศิลปะกันนะครับ
อ่าขอดูด้วยครับ
Okay.
อุปกรณ์ของเรา
I'm ready.
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้โห Teacher Chris อุปกรณ์ก็พร้อม แต่อยากรู้ว่าเราจะทำอันไหนก่อนครับ โคมไฟหรือกังหันลม เอายังไงครับ
คิดว่าเราจะเริ่มจากโคมไฟดีกว่านะครับ
โอเค
ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือการคิดดีไซน์นะครับดีไซน์เราจะเอาเป็นธีมธรรมชาตินะครับขั้นตอนแรกคือเราจะร่างก่อนนะครับคิดดีไซน์แล้วก็ร่างก่อนอพอร่างเสร็จเราก็จะลงสีนะครับระบายสีซึ่งสีธรรมชาติที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับคิดว่าถ้าเกิดลงตอนนี้มันยังเข้มข้นไม่พอมันจะสีจางอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้สีโปสเตอร์แทนแล้วอย่าลืมนะครับน้องๆว่าระหว่างทำคิดชื่อผลงานเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วอีกอย่างคิดว่าจะเอาไว้ที่ไหนในบ้านเป็น home decoration home decoration แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ
ของตกแต่งบ้านเหรอคะ
ใช่เลยครับงั้นถ้าทุกคนพร้อมเราเริ่มทำกันดีกว่า
Okay, let's get started. Get your brushes, get your paint, draw your pictures. แต่ระหว่างเราวาดภาพหรือลงสี เดี๋ยวที่จะจะพูดเล่นคุยไปเรื่อยๆนะครับ สอนภาษาไปด้วย เช่น ในมือนะครับ เด็กๆก็มีแปรงสี หรือภาษาอังกฤษว่า brush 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 แปลว่าแปรงสีหรือหวีก็ได้ เช่น brush your hair อย่างนี้ brush your hair แล้วอีกคำครับก็คือ pencil เวลาเราจะวาดภาพเราต้องมีอุปกรณ์ด้วย เช่น ดินสอก็คือ pencil แต่ถ้าเป็นปากกาก็ pen เนเน่ is that a tree?
Yep.
Okay, very good. โอ้เดี๋ยวดูของเก่าๆว้าว วาดอะไรอยู่ฮะ
A flower.
Nice.
I love flower is so beautiful.
Oh, it's beautiful like you. And Nene, what color is your tree?
Oh, it's be black and pink.
Black, Blackpink? Lisa Blackpink?
No, that's not
Oh,
that.
<laughs> black and pink. What kind of tree is it?
Sakura teacher.
Oh, okay, cool. Gao Gao is very small. Is it easy or hard for you?
I think it's hard.
โอ้โหรายละเอียดเล็กนิดเดียว
โอเคตอนนี้มีใครทำเสร็จหรือยังครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
งั้นเรามาอวดกันดีกว่าอันนี้ของ teacher นะครับสวยไหมครับขอดูของเด็กๆหน่อย
โอ้ beautiful
เก่งมากเลยครับสวยกว่าของ teacher อีกนะครับผม
ว้าวว้าวว้าว
ทีนี้เราต่อที่กังหันนะครับ อันนี้ก็จะมีรูปให้มาแล้วครับ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ลงสีตามจินตนาการของตัวเองนะครับ งานศิลปะนะครับ เป็นการสื่อสารอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ Teacher Greg
ใช่แล้วนะครับ ก่อนจะวาด เราต้องมีคอนเซปต์หรือแนวคิดในใจเพื่อสื่อสารกับผู้ชม เช่น ถ้าเป็น painting หรือภาพวาด เราอาจจะวาดรูปเพื่อสื่อสาร และถ้าเป็น landscape ซึ่งเป็นภาพแบบยาวๆ กว้างๆ มีแต่ธรรมชาติ มันจะมีอารมณ์ มันจะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เลยจะแนะนำว่าก่อนจะวาดหรือก่อนจะทำคิดก่อนแล้วค่อยๆลงมือครับ Wow, Nene is working very hard. เห็นอยู่นะครับน้องเนเน่ตั้งใจทำโอเค ตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้าง เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เย้ โอ้ ขอดูด้วย แต่อย่าเพิ่งโชว์ครับเอ้ยโชว์แล้ว ว้าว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  lovely โอ้โห แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สวยทุกภาพเลย
โอ้โห ของเก้าเก้าแล้วก็เนเน่แบบสวยทั้งคู่เลยนะ แบบทำได้ดีมาก รู้สึกว่ามีพรสวรรค์สุดๆเลย
เดี๋ยวใครจะ present ก่อนครับ อืม
งั้น Teacher Chris ขอ present ก่อนนะครับ เพราะว่าผมพร้อมแล้ว
โอ้โห กล้ามาก
มีต้นไม้แบบสีแปลกๆนะครับ แล้วก็นกหลายสี แล้วก็เมฆแบบเมฆแต่ละก้อนแบบสีไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่ามันเป็นความฝันมันจะเป็นสีอะไรก็ได้ครับ ผมก็เลยตั้งเป็น Autumn Dreams คำว่า Autumn แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง เห็นต้นไม้ต้นนี้ไหม มันเป็นสีเหมือนฤดูใบไม้ร่วง งั้นขอดูของน้องเก้าเก้าต่อนะครับ
เก้าเก้าได้เวลาแล้ว นี่
ที่ผมวาดโคมไฟแบบเป็นดอกไม้แบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าผมเคยไปญี่ปุ่นมาค่ะ แล้วผมเคยไปเห็นนะคะ เพราะว่ามันดูสวยมาก ผมก็เลยเอามาทำในงานนี้ครับ
โอ้โห ที่เรียกว่าสวยและน้องเก้าเก้ามีความสามารถเป็น artist จริงๆครับ แล้วตั้งชื่อชิ้นนี้ชื่อว่าอะไรครับ
Flower of Light ครับ
โหชื่อมันเพราะมากนะครับ Flower of Light เหมือนว่าดอกไม้มันจะมีแสงที่สว่าง Wow, amazing, I love it. แล้วของน้องเนเน่ขอดูด้วยครับ Present.
The thing that I think is like Japan too, because I love it. And when I go to Japan, I see this tree and it's the sakura tree. Then I want to draw it. Now I draw it now. I so think it's beautiful. Then I love it too.
เนเน่ can I see the back? เหมือนว่าของเนเน่มีสองด้านอ่าสองภาพเลย What is this one?
Um, it's be the light and this is dark.
Oh, okay. Light and dark. Excellent. What is the name of your lantern?
Um, it's be the sakura tree of light and dark.
Oh, I like it. ชัดเจนนะครับ Light กลางวัน dark กลางคืนครับอู้
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมกับการทำศิลปะ
สนุกมากเลยค่ะ
ได้เลยครับ
เห็นไหมครับน้องๆ ใช้เวลาว่างก็เกิดประโยชน์ด้วย เราจะได้เรียนรู้ภาษาและวาดภาพ Anytime you are free, put it to good use. Don't waste your time. อย่าเสียเวลาครับ So finally, let's review our words for today.
Blue สีฟ้าครับ Butterfly pea แปลว่าดอกอัญชันครับ แล้วก็ Rose แปลว่าดอกกุหลาบครับ
Awesome เก่งมาก น้องเก้าเก้าชอบมาก แล้วน้องเนเน่มีคำอะไรบ้างครับ
Creative Space พื้นที่สร้างสรรค์ Painting ก็คือภาพวาด Landscape ทิวทัศน์
Nice โอ้โหเป็นคำที่ดีชอบมากเลยอ่ะ
วันนี้สนุกนะครับ แม้ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าเราสามารถเวิร์กช็อปกันทางออนไลน์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ Teacher Greg มาก ๆ ที่ให้มาทำอะไรสนุก ๆ แบบนี้
โอ้โห Teacher Chris ขอบคุณมากที่เป็นไกด์ที่ดี เป็นครูที่ดีด้วย เราได้เรียนรู้หลาย ๆ วิชาศิลปะ ภาษาอังกฤษและได้ไปเที่ยว So Chris, thank you for helping us too. อ่ะเด็กๆ แล้วเตรียมเกมพิเศษ เอามาให้เด็กๆ เป็นเกมที่จะฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษ คนละหนึ่งชุด เอามาให้เล่นที่บ้านได้เลยครับ และทางบ้านน้องๆ ถ้าอยากจะเล่นเกมด้วย อย่าลืมนะครับ เข้าไปดู คำถามประจำสัปดาห์ได้ที่ Facebook Fanpage Thai พี บี เอส Kids
และเพื่อนๆที่อยากมาสนุกแบบพวกเราสมัครเข้ามากันได้ตามช่องที่ขึ้นอยู่ที่นี่เลยนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ VOCAB Journey ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และอย่าลืมความปลอดภัยด้วยนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์โอ้โหหมดเวลาสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณน้องๆ และ Teacher Chris. Thank you so much. We'll see you again. Travel from home. So long, everyone. Bye bye. สวัสดีครับ
สวัสดีครั
See you.
บ บ๊ายบาย
เก้าเก้า Great job. เน่เน่ Awesome. Ooh, Teacher Chris. I'm, I'm finished with my project.
Yeah.
<laughs> I think so it's be the human.
ชื่อแบบเพราะมาก I love it. The flower of light. Dun dun dun. one hundred dollars.